สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับ การปลูกบอนสีต้นเล็กๆว่าเวลาไหนที่เราควรที่จะให้ปุ๋ยเขาค่ะนี่คือบอนสีต้นเล็กๆซึ่งเราเพิ่งได้มาไม่นานค่ะ ตอนที่เราได้มาแรกๆเราก็ควรที่จะชำเขาไว้ด้วยกากมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวค่ะเพื่อเป็นการเรียกรากเขาค่ะ ต้นนี้เราเพิ่งได้มาไม่นานค่ะเราจะชามเขาด้วยกากมะพร้าวสับและขุยมะพร้าวค่ะ เป็นบอนสีหนุมานเข้าเฝ้าค่ะ วิธีที่เราจะดูว่าต้นไหนที่เราควรที่จะให้ปุ๋ยหรือไม่ให้ปุ๋ยเราจะดูที่ก้นกระถางค่ะ ถ้าต้นไหนเขามีรากออกมานั่นก็แสดงว่าต้นเขาแข็งแรงถ้าต้นไหนที่เขายังไม่มีรากออกมา เขานั้นยังเล็กเกินไปเรายังไม่ควรที่จะให้ปุ๋ยเขาเราควรที่จะชำเขาไว้ก่อนค่ะ ต้นนี้ก็ยังเล็กมากเลยค่ะเป็นบอนสีหงสุวรรณค่ะและมาดูต้นนี้ค่ะ เราได้มาก่อนหน้านี้ค่ะ เราจะมีการให้ปุ๋ยเปลือกไข่เขาไปก่อนค่ะเพราะปุ๋ยเปลือกไข่ก็จะไม่มีอันตรายต่อต้นบอนสีต้นเล็กๆเลยค่ะ แถมยังช่วยบำรุงและทำให้เขากัดสีสวยด้วยค่ะ และนี่เป็นบอนสีจอมทัพที่เราชำเขาไว้ด้วยหัวค่ะ พอเขาแตกใบออกมาหนอนแก้วก็จะมากัดใบเขาค่ะ หนอนแก้วนั้นก็จะเป็นศัตรูของบอนสีเลยค่ะเขาจะออกลูกออกหลานมาแล้วก็จะมากัดใบ ของเราเลยค่ะ ต้นนี้ก็ยังไม่มีรากออกมาเยอะค่ะเราก็จะเลี้ยงเขาไว้ก่อนค่ะ ส่วนต้นนี้เริ่มที่จะแข็งแรงแล้วค่ะเพราะเขามีใบที่เยอะเลยค่ะ และเราจะดูที่รากค่ะรากเขาเลยกระถางออกมาแล้วต้นนี้สามารถให้พวกปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยอื่นๆได้แล้วค่ะ จะสังเกตเห็นใบเขาเริ่มที่จะกัดสีสวยเลยค่ะ ใบหนาใบแข็งแรงค่ะ และนี่จะเป็นต้นที่เราเพิ่งได้มาค่ะคือบอนสีเจ้าจักรพรรดิค่ะ เริ่มที่จะโตและมีการแตกหลอดแล้วค่ะ เริ่มที่จะกัดสีสวยแล้วค่ะ เขาก็มีรากออกมาแล้วต้นนี้สามารถเปลี่ยนกระถางและให้พวกปุ๋ยคอกได้แล้วค่ะ เพื่อบำรุงให้ต้นและใบนั้นแข็งแรงและใบใหญ่ค่ะ และนี่คือวิธีที่เราจะดูว่าต้นไหนควรที่จะบำรุงเขาด้วยพวกปุ๋ยคอก หรือต้นไหนที่เรายังควรที่จะเลี้ยงเขาเอาไว้ก่อนค่ะ เป็นวิธีที่ดูแลบอนสีแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราเลี้ยงอย่างถูกวิธีเราก็จะได้บอนสีที่สวยงามและไม่ทิ้งใบค่ะ และจะไม่มีใบเน่าให้เราเห็นด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ